มาครับพบกับช่างสำราญครับผม วันนี้มาคุยเรื่องการติดตั้งแอร์ใหม่ครับ เอ่อเมื่อเรามีการไป ทำการติดตั้งแอร์ใหม่นะครับ เนื่องจากว่าคอมแอร์เราน็อกคอมแอร์เราไม่มีกำลังนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกจะพามารู้จักก่อนนะครับคอมแอร์ที่ว่ามันพังเนี่ยครับ หลักๆเลยก็คือเกิดจากมันขาดน้ำมันคอมครับ น้ำมันคอมไม่มีนะครับ เนื่องจากการใช้งานมานานแล้วเราไม่มีการไปเติมน้ำมันคอมนะครับ คอมแอร์นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างคันนี้นะครับ มาด้วยอาการไม่มีกำลังอัดนะครับนี่นะครับ ไม่มีกำลังอัดนะครับ ทีนี้พอไม่มีกำลังอัดเสร็จปั๊บเนี่ย ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งลงแอร์ระบบตัวใหม่ลงไปนะครับ เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับ แผงร้อนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอันนี้ยกชุดนะครับคันนี้ยกชุดเลย เนื่องจากว่า เอ่อระบบเสียเยอะมากนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ จะพามาดูนะครับ เนี่ยก็คือวิธีการที่เราจะต้องเอา ท่อนะครับ เนี่ยครับ เอาท่อต่างๆนะครับ ออกมาล้างนะครับ ให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยให้น้ำยามันออกมาลักษณะนี้นะครับ เนี่ย เราก็จะล้างไส้ในครับ ให้มันสะอาดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ให้มันขาวจั๊วลักษณะนี้นะครับ เนี่ย เราถึงจะทำการติดตั้งเข้าไปใหม่ได้นะครับ โดยการใช้น้ำยาเทเข้าไปในรูนะครับ ถ้าเราไปทำการติดตั้งระบบแอร์ใหม่นะครับ แล้ว เขาไม่ได้ทำระบบตรงนี้ให้เรานะครับ ไม่ได้ล้างไม่ได้ล้างสายล้างท่อแบบนี้ให้เรานะครับ โอกาสที่ว่าคอมแอร์เราจะพังอีกนี่เป็นไปได้สูงมากนะครับ เป็นไปได้สูงมากนะครับ ฉะนั้นนะครับ เวลาเราไปทำการติดตั้งระบบแอร์ใหม่นะครับ เขาเรียกว่าการล้างระบบนะครับ การล้างระบบมันจะมีสองแบบนะครับ ล้างโดยการใช้ เอฟ สิบเอ็ด สอง ล้างโดยการที่ว่าล้างในรถนะครับ ทีนี้ถ้าอย่างกรณีรถคันนี้นะครับ เป็นการล้างแบบว่าเมื่อเราถอดระบบออกมาแล้วก็คือจะล้างสายลักษณะนั้นนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ฉะนั้น เมื่อเราไปทำการติดตั้งระบบแอร์นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามดูกับช่างนะครับ หรือ ให้ช่างถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ เอ่อมันมีผลเยอะมากนะครับ กับการล้างสาย ล้างท่อในลักษณะนั้นนะครับ เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ปัจจัยสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งสกปรกก็จะอยู่ในท่อนะครับ เป็นหลักเลยสอง รถที่ไม่เคยมีการใช้งานมานะครับ ท่อก็จะขึ้นขี้เกลือขี้ตะกั่นนะครับ จับเป็นก้อนนะครับ เราจะต้องใช้น้ำยาใส่เข้าไปในท่อในลักษณะนั้นเพื่อทำการ ล้างออกมานะครับ ก่อนทำการติดตั้งระบบเข้าไปใหม่ทั้งระบบนะครับ ถ้าไม่งั้นงานจะไม่ผ่านนะครับ อันนี้เราก็ต้องดูช่างนะครับ ว่าติดตั้งให้เราลักษณะไหนนะครับ สอบถาม พยายามสอบถามช่างนะครับ ที่ทำให้เราว่าทำยังไงบ้างนะครับ ถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน ให้ดูนะครับ ว่าช่างเขาทำงานแบบไหนละเอียดดีไหมนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้จักกับช่างนะครับ เวลารถมีปัญหาช่างถามกลับมาเราจะได้ตอบช่างได้ครับว่ารถไปทำอะไรมาบ้างนะครับ อย่างคันนี้ก็ เรียบร้อยครับก็คือล้างระบบใหม่นะครับ ล้างระบบใหม่นะครับ ระบบสายล้าง ทั้งหมดนะครับ คันนี้ยกระบบครับยกชุดนะครับ เพราะว่าระบบเสียเยอะมากนะครับ โอเคครับผมฝากไว้นิดนึงครับผม